ได้ฟรีเลยครับ เปิดหลักสูตรสอนเสื้อผ้าด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เกรดไซส์และวางมาร์ครวมถึงการขายของบนโลกออนไลน์ ในวันที่การซื้อขายบนโลกออนไลน์กำลังมาแรงและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ใครๆก็ต่างอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันทุกคน และหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจเสื้อผ้า เพื่อเป็นการเริ่มต้นสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ คอร์สนี้จึงสอนตั้งแต่ basic เริ่มต้น การทำแพทเทิร์นเสื้อผ้าแฟชั่นแบบต่างๆ การเกรดไซส์และวางมาร์กด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงการใช้งานโปรแกรม 3D Fitting เสมือนการเย็บเสื้อผ้าใส่จริงบนหุ่นโมเดล 3D สามารถแก้ไขจากคนจริงๆ หรือปรับไซส์ในหุ่นโมเดล 3D ได้ทุกสัดส่วน แล้วนำแพทเทิร์นเสื้อผ้าที่เราสร้างมาสวมใส่ให้หุ่น และแก้ไขจนกว่าคุณจะพอใจ รวมถึงสอนการทำเพจบน Facebook ตัดต่อวิดีโอ ทำรูปภาพขึ้นบนเพจ Facebook และ Instagram รวมถึง LINE เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันที่ทุกคนต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นการซื้อของของลูกค้าทุกวันนี้ จึงซื้อผ่านออนไลน์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นคอร์สนี้จึงเหมาะกับผู้เริ่มต้น หรือมีใจรักด้านการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า เราสอนตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งขั้นสูง สอนการใช้งาน Facebook การขายของบนโลกออนไลน์ให้ขายได้ขายดี และการทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง เอาไว้โพสต์ขายทาง IG Facebook และ Line สิ่งที่ทุกคนจะได้รับหลังจากการเรียนคอร์สนี้คือโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้า เกรดไซส์และวางมาร์ค รวมถึงโปรแกรม 3D Fitting ฟรี รวมถึงหลักสูตรการเรียนออนไลน์ การทำ Facebook IG Line ให้ขายของดี และการปั้นแบรนด์สินค้าเสื้อผ้าของตัวเอง ให้ดังบนโลกออนไลน์ นักสร้างเงินล้านในปัจจุบันทุกคนสามารถใช้ช่องทางออนไลน์เป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจ และทำความฝันให้เป็นจริงได้ครับ อยู่ในวัยเรียนอายุยังน้อย คอร์สนี้เราจึงแบ่งปันเคล็ดลับการสร้างเงินล้านจากโลกออนไลน์ให้เห็นโอกาสช่องทางการทำธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการออกแบบแฟชั่นเสื้อผ้าสไตล์แบบต่างๆ และการโพสต์ขายในโซเชียลมีเดียเพื่อตอกย้ำให้รู้ว่าการทำธุรกิจออนไลน์เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จได้จริง ถ้าคุณเริ่มลงมือทำ เราจะแนะนำเครื่องมือการทำมาหากินที่ใช้ขายของบนโลกออนไลน์มีอะไรบ้าง เครื่องมือที่ทุกคนใช้ กันก็คือ IG Facebook Line ในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง หรือใครอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่ยังมีความลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจ ผมแนะนำให้เรียน ตอนนี้ทางโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์เปิดโอกาส ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการและผู้ที่ว่างงานทุกท่าน ได้มีความรู้ในสายงานด้านอาชีพเกี่ยวกับสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เป็นเวลาทองครับ เพราะทุกคนช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะจากวิกฤตโควิด-19 เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ มาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านแฟชั่นเสื้อผ้า และการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจของเรา หรือผู้ที่คิดจะทำอาชีพใหม่ หรือผู้ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอาชีพไหนแล้ว อาชีพด้านเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้ายังไปต่อได้ครับ ตราบใดที่คนเรายังใส่เสื้อผ้า ธุรกิจด้านนี้ยังก้าวหน้าต่อไปได้ครับนำเวลาช่วงนี้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ พอจบวิกฤตโควิด-19 แล้ว เราจะได้นำความรู้ที่มาศึกษานี้ไปต่อยอดธุรกิจเดิมของเรา หรือจะสร้างธุรกิจใหม่ให้เจริญก้าวหน้าทันต่อยุค 5G ก็ได้ครับ สมัยนี้อะไรต้องรวดเร็วทันใจ มามัวทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แล้วครับ เราเปิดสอนด้าน สร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เกรดไซส์และวางมาร์ค สอนการใช้งานเครื่องวาดแพทเทิร์น กระดานสแกน แพทเทิร์นจากกระดาษไปสู่ยุคดิจิตอลด้วยคอมพิวเตอร์ และโปรแกรม 3D Fitting เสมือนการ สวมใส่เสื้อผ้าจริงบนหุ่นโมเดล 3D